การป้อนข้อมูลของหมุดอ้างอิง Reference Points เพื่อใช้สร้าง Drawings ให้แก่ AutoCAD สมมุติว่าในสนามของเราเนี่ยนะครับ ในสนามหลังจากที่เราได้ออกแบบเสร็จนะครับ แล้วก็มีการวางแนวออกแบบนะครับ เส้นนี้นะครับ มีการวางแนวออกแบบในสนาม แล้วก็เออเนื่องจากว่า เนื่องจากว่า พี ไอ ต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้ทำการปักหมุดของ พี ไอ ต่างๆ ไว้ในสนามเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เเราเกรงว่าผู้รับเหมาเนี่ยเมื่อทำการก่อสร้างเนี่ยจะหาหมุดที่เราปักเหล่านี้ไม่เจอนะครับ หาไม่เจอก็เนื่องจากว่าบางทีก็อาจจะโดนรถทับ หรือว่ามีฝนตกแล้วก็มีการกลบนะครับพวกพวกดินพวกฝุ่นอะไรมากลบทำให้หาไม่เจอ ก็เลยต้องสร้างหมุดอ้างอิงเอาไว้นะครับ ของของจุด พี ไอ ต่างๆนะครับ เพื่อทำเป็น drawing นะครับทำเป็น drawing ใน AutoCAD ว่าหมุดไหนเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วก็ทำให้สามารถหาได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นหมุดอ้างอิงนะครับของ พี ไอ เริ่มต้น อันนี้ก็เป็นหมุดอ้างอิงอันหนึ่งนะครับ คราวนี้ในการที่เราสร้าง drawing ของหมุดอ้างอิงเหล่านี้หรือ reference point เหล่านี้นะครับ ในใน AutoCAD เนี่ยมันจะเสียเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะเราจะต้องมาอย่างอันเนี้ยมีมุมเท่าไหร่นะครับ มุมเท่าไหร่ การทำ drawing เนี่ยที่จะให้ได้สเกลได้เป๊ะๆเนี่ยมันก็เสียเวลานะครับ โปรแกรมจึงได้มีแบบฟอร์มให้เราป้อนข้อมูลนะครับ เป็นตัวเลขเป็นข้อความนะครับ ใส่ลงไป Input เป็นข้อความหรือตัวเลข เสร็จแล้วโปรแกรมก็จะทำการวาดให้เองนะครับ จึงรวดเร็วมากเลยนะครับอลองมาดู ในโปรแกรมนี้นะครับ เราจะใช้รายการ Reference Points อันนี้นะครับ พอเปิดเข้าไปเนี่ย ก็จะมีอันนี้พอดีป้อนข้อมูลไว้หมดแล้วนะครับอันนี้ก็คือแบบฟอร์ม แบบฟอร์มการป้อนข้อมูลของ Reference Points นะครับสมมุติผมจะเคลียร์ อันนี้เป็น Library นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเคลียร์ก่อน new นะครับ new ลบให้หมดนะครับ วิธีการป้อนข้อมูลเนี่ย อย่างสมมติว่าขณะนี้เราอยู่ที่ พี ไอ เริ่มแรกก็คือ พี ไอ ศูนย์ อันนี้นะครับ stay ก็อยู่นี่ พอเราพอเราเปิดแบบฟอร์มมาเนี่ยนะครับ แนวแปลนออกแบบ นะครับ ก็จะถูกลิงก์เข้ามาโดยอัตโนมัติ คราวนี้พอไปวางในสนามเนี่ย survey ก็ทำการ ทำการตอกหมุดนะครับ แล้วก็วางหมุดอ้างอิงไว้ แล้วก็จดบันทึกมาใน field book นะครับ อาจจะเป็นอย่างสมมุติที่ พี ไอ พี ไอ เริ่มแรกเนี่ย หมุดอ้างอิง ตัวแรกเลยนี่นะครับทำมุม ยี่สิบ องศา นี่นะครับ เราก็ป้อนไป สิบห้า ลิปดา ยี่สิบจุดห้า พิลิปดานะครับ ไอหมุดอ้างอิงนี้เนี่ยนั้นเนี่ยห่างจาก ห่างจาก พี ไอ เบอร์ศูนย์เนี่ยเป็นระยะ สิบสองจุดห้า เมตรนะครับ ปรากฏว่าเป็นต้นมะม่วง สมมติเป็นต้นมะม่วง นะครับ เราก็ ป้อนลงไป ต้นเอา เป็นภาษาอังกฤษ ต้น มะม่วง นะครับ เอ่อแล้วเราก็ enter แล้วก็หมุดอ้าง หมุดอ้างอิงที่สองเป็นมุม สามสิบสอง องศา สามสิบสาม ลิปดา สามสิบห้าจุดห้า ลิปดา ระยะ ยี่สิบจุด เจ็ด เมตร อันนี้สมมติว่าเสาไฟฟ้า เสา ไฟฟ้า นะครับ อันที่สามก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา ห้าสิบสอง ลิปดา ห้า สามจุดห้า ลิปดา ระยะ สิบแปด จุดเจ็ดเจ็ด เมตร อันนี้สมมติสมมุติว่าเป็น อ่า เป็น box culvert นะครับ box culvert box culvert นะครับ ขนาดขนาด สาม จุดศูนย์ศูนย์ คูณ สองจุดเจ็ด นะครับ คูณแล้วก็ใช้ สมมุติใช้ตัว x คูณ สองจุดเจ็ด นะครับ enter คราวนี้ขนาดเนี่ยปกติเราก็จะใช้สัญลักษณ์ ตัวนี้นะครับ เป็นเป็น diameter ของบล็อก เราก็ copy มานะครับตัวนี้ copy มา เพราะในคีย์บอร์ดมันไม่มี นะครับ ก็ paste ลงไป enter นะครับ ต่อไปขณะนี้อยู่ที่ พี ไอ ศูนย์ ต่อไปเราก็เลื่อนเลื่อนเป็นสมมุติเป็น พี ไอ หนึ่ง เราก็เลื่อนไป stay มันก็จะถูกจะถูกเรียกออกมาเองนะครับ เพราะว่าแนวแปลนออกแบบเนี่ยมันถูกลิงก์เข้ามาแล้ว stay อะไรเนี่ยก็จะรู้หมดนะครับเดี๋ยวผมจะลองป้อนให้ดูเป็นตัวอย่างสัก สองสาม อันนะครับ สมมุติ ห้าสิบสององศา ศูนย์ลิปดา ห้าสิบห้าจุดห้าลิปดา ระยะ สิบสาม สิบห้าจุดห้า นะครับ สมมุติเสาไฟฟ้าอีก คราวนี้พอเสาไฟฟ้าเนี่ย สมมุติมันมีเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเรียกบ่อย เราจะมาคีย์ มันก็เสียเวลา เอาลองกลับไป อย่างตัวนี้เสาไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เราก็ Copy ไปไว้ใน ในห้องสมุดใน Library เลย เดี๋ยวเรา เอ่อ เดี๋ยวเราก็เรียกเสาไฟฟ้ามาใช้ เอาอันนี้เรียก ก๊อปไปให้หมดเลยนะครับ นะครับ แต่ถ้ามันมีน้อยๆเราไม่ต้องก๊อปไปก็ได้ เพราะเรา เอ่อ ที่เราก๊อปไปเนี่ยเพื่อเวลาเราคีย์เนี่ยเราคีย์บ่อยๆ มันเสียเวลาเราก็เดี๋ยวเราเรียกลงมาเลยนะครับ เอ่อ ต่อไปเราก็ไปที่เมื่อกี้นะครับ สมมติเราจะเอาเสาไฟฟ้าอีก เราก็แดกมาเลยนะครับ แดกมา มาไว้นี่ หรือไม่ หรือไม่เราก็ใส่เบอร์ศูนย์ก็ได้ เบอร์ศูนย์ก็คือหมาย อ่า รหัสประจำของ library พอเราใส่เบอร์ศูนย์ปุ๊บ เสาไฟฟ้าก็จะเข้ามานะครับ ต่อไปเป็นอันตัวที่สอง reference point ตัวที่สอง เป็น สองร้อยสิบห้า องศา สิบห้า ลิปดา ยี่สิบห้า พิลิปดา ระยะ สิบแปดจุดแปดแปด นะครับ สมมุติเป็นต้นมะม่วงอีกสมมุตินะครับ เออไอมุมเนี่ยนะครับ reference point เนี่ยก็คือมุมที่วัดที่วัด ref อ้างอิงจาก backsight นะครับ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาไปจนถึง ไปจนถึงวัตถุที่เราใช้อ้างอิงอย่างเช่นหมุนจาก backsight ไปแล้วก็ไปหาเสาไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เป็นมุมเท่าไหร่ อันนี้คนคนที่อันนี้ผมจะไม่ค่อยไม่อยากจะอธิบายให้ละเอียดตรงนี้มากเท่าไหร่ เพราะว่าคงจะเข้าใจกันแล้วนะครับ คนคงจะเข้าใจกันแล้วว่าไอ้ไอ้มุมพวกนี้มันอ้างอิงกันยังไง จริงๆแล้วเนี่ยในโปรแกรมก็บอกนะครับ คือมุม คือมุมที่อ้างอิง back จาก backsight หมุนตามเข็มนาฬิกาไปจนถึงจุดอ้างอิงนั้นนะครับ distance ก็ระยะจาก พี ไอ นะครับ หรือ พี โอ ที หรือ พี โอ เอส ที นะครับ ไปถึงวัตถุนั้นนะครับ Text ก็คือข้อความที่เราเนี่ยเสาไฟฟ้า หรือต้นมะม่วงเนี่ยก็คือข้อความขยายนะครับต่อไป ต่อไปมุม สามร้อยองศา สามสิบห้า ลิปดา สามสิบห้าจุดห้า ลิปดา ระยะ ยี่สิบเอ็ด จุดสอง เมตร สมมติเป็นเป็นท่อ เป็น เป็นต้น ต้นมะม่วงเอาเอาต้นมะพร้าวบ้าง นะครับ ต้น ต้นมะพร้าว สมมติว่าต้นมะพร้าวแถวนั้นมีหลายต้นเราก็บอกว่า เส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า เมตร หรือ ศูนย์จุดห้า อะไรก็ว่าไป คราวนี้ไอ้เส้นผ่าศูนย์กลางสัญลักษณ์มันก็อยู่นี่นะครับ เราก็ copy ไป copy ไป แล้วก็ไปวาง นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ เดี๋ยวพอ AutoCAD วาดก็จะเป็นรูปวงกลมขีดนะครับ ก็เป็นรูปสัญลักษณ์ของเส้นผ่าศูนย์กลาง คราวนี้ต่อไป <coughs> ถ้าเราคลิกตัวนี้ต่อไปอีกเนี่ยก็จะเป็น พี ไอ พี ไอ เบอร์สอง สมมติปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ย พี ไอ เบอร์สองเนี่ยนะครับ มันอยู่ไกลจาก พี ไอ เบอร์หนึ่งมาก เรา ตั้งกล้องแล้วมันก็จะมองไม่เห็นนะครับ มองมองมองไม่ถึงกัน ทำให้เรา backsight ไม่ได้ เราก็ต้องอ คลิกสมมติเราจะสร้างเป็น พี โอ ที นะครับ พี โอ ที เบอร์หนึ่ง อยู่ที่ stay ไหนแล้วก็ว่าไปนะครับ อันนี้ stay เลย เดี๋ยวก่อนนะครับ พี ไอ เบอร์หนึ่ง stay ร้อยสามห้า เออเออ stay พี ไอ เบอร์สองร้อยสามห้า เบอร์หนึ่ง สามเอ็ด อาร์ ตีซับ พี โอ ที นี้ก็อยู่ที่ พี โอ ที พี โอ ที เบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ สมมติก็ พี โอ ที นี้เราตั้งที่ไหน stay เท่าไหร่เราต้องกรอกเอาเองนะครับ stay หกห้า อย่างสมมติเนี่ยครับ แล้วเราก็ใส่มุมไปอีกนะครับ พี โอ ที ก็คือ point of transit นะครับ คือจุดตั้งกล้องระหว่าง พี ไอ นะครับ เนื่องจากเราส่องมองกันไม่เห็นเพราะมันไกลจากกันนะครับ ยี่สิบห้า ลิปดา ยี่สิบห้าจุดห้าห้า พิลิปดาระยะ ยี่สิบสอง เมตร อ่าเป็น เป็น เสา เสาบ้างก็ได้นะครับ เสาบ้าน เสารั้วนะครับ เสารั้ว เสา เสารั้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ copy เสารั้วไปใส่นู่น ใส่ใน library ซะ เผื่อมีเสารั้วเรื่อยๆนะครับ เอ่อ แล้วเราก็ป้อนตัวนี้ไปอีก สามสิบสอง องศา สามสิบสาม ลิปดา สิบ ยี่สิบห้า จุดศูนย์ วิลิปดาระยะ ยี่สิบหก เมตร อ่าเบอร์หนึ่งต้นมะม่วงนะครับ มุม ยี่สิบแปด องศาศูนย์ลิปดา ยี่สิบเก้าจุดห้า ลิปดา ระยะ สิบเก้าจุดเก้า นะครับ เบอร์สองนะครับ เป็น box culvert คันนี้อาจจะเป็น size size เป็น สองจุดเจ็ด นะครับ สองจุดเจ็ด สองจุด สองจุด เจ็ด ศูนย์คูณสองจุดเจ็ดศูนย์อีกนะครับสองจุดเจ็ดศูนย์คูณสอง คราวนี้บางคนบอกเอาแล้วทำไม อาร์ พี สี่ เนี่ยไม่กรอก คือบางทีเนี่ยมันเราอยากกรอกก็ได้นะครับบางทีมันหายากมากๆ เราก็มี สี่ ตัวเลยนะครับ reference point สี่ ตัว แต่ปกติเขาก็ใช้กัน สาม นะครับ สาม ตัว เเดี๋ยวผมจะลองเรียกไอ้ข้อมูลที่มันป้อนเสร็จแล้วเนี่ยเข้ามานะครับ อย่าง พี โอ เอส ที นี่ก็คือคล้ายๆ พี โอ ที นะครับ แต่มันเป็นการตั้งกล้องอยู่บนเส้น tangent นะครับ โอเค อันนี้ survey คงพอพอพูดถึงอย่างเงี้ย survey คงเข้าใจเองนะครับ คงเข้าใจ อันนี้ลองโหลดเข้ามา โหลด ตัวนี้นะครับ sample สิบ นะครับ ก็มีต้นมะพร้าวมีอะไรอยู่ในนี้นะครับ เป็น library อันนี้ เอาเดี๋ยว เคลียร์ก่อน new เย่นี่มันติดอยู่ เดี๋ยวมันมี พี โอ ที อะไร อืม เอาโหลดมาใหม่ new yes file load ปุ๊บก็นี่นะครับ อันนี้ก็ พี ไอ เบอร์ศูนย์ละ ต่อไปนะครับ ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ คราวนี้เวลาอันนี้คิดว่าคงไม่ยากนะครับ คงเข้าใจว่าเราจะป้อนกันยังไง ทีนี้มาดูมาดูข้างล่างบ้างนะครับ ตรงนี้ พอเราป้อนเสร็จเนี่ยเราต้อง Gen Drawing นี้นะครับ เพื่อให้มันสร้างเป็นรูปภาพนะครับ เพื่อรูปภาพใน AutoCAD นะครับ แต่ก่อนที่เราจะ Gen Drawing เนี่ย เราก็มาเลือก Format ก่อนออย่างอันนี้ก็เลือกของกรมทางหรือกรมโยธากรมชลประทานอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือรพชนะครับรพชนี้ก็เข้าใจว่าคงจะเป็นทางหลวงชนบทไปแล้วนะครับ Format นะครับ อันนี้ถ้าใครจะใช้ทางหลวงชนบทก็มาคลิกที่รพชนี้นะครับ Format เข้าใจว่าจะเหมือนกัน ต่อไป beginning พี ไอ number นะครับ อย่างดูนี้นะครับ อย่างอันเนี้ย beginning เนี่ย ปกติอันนี้ พี ไอ ศูนย์ โปรแกรมตั้งไว้เป็น ศูนย์ เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น พี ไอ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง ถัดไปเบอร์สาม ถัดไปนะครับ คราวนี้บางคนอยากจะให้ beginning เนี่ยนะครับโผล่มาก็เป็น พี ไอ เบอร์ห้าเลย แล้วอันนี้ก็เบอร์หก แล้วเบอร์เจ็ดก็ได้นะครับ ก็ทำนี้ก็ได้ เราก็เพียงแต่ไปบอกกับโปรแกรมว่า beginning เนี่ยเป็นเบอร์ห้านะครับ <coughs> หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมาดูตัวนี้ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของ drawing นะครับ drawing เนี่ยก็จะมีรัศมีเนี่ยรัศมีวงกลมของ reference point เนี่ยจะตั้งให้จะตั้งให้มีรัศมีเท่าไหร่ดีนะครับ เราก็เราก็บอกกับโปรแกรมแต่ขณะนี้ตั้งไว้หนึ่งเซนติเมตรนะครับ ก็มาตรฐานแล้ว ถ้าใครเห็นว่ามันไม่ใช่มาตรฐานอันนี้อยากจะเป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้า อะไรก็แก้เอาในนี้นะครับ ต่อไปพวกตัวอักษรนะครับที่ระบุว่าเสาไฟฟ้าอะไรเนี่ย พออยู่ใน drawing แล้วอยากจะให้มีขนาดความสูงของตัวอักษรเท่าไหร่ ขณะนี้ก็ตั้งไว้มาตรฐาน สองจุดห้า นะครับ ต่อไปอันนี้ drop อาร์ พี on พี ไอ นะครับเอาสมมติเเดี๋ยว เราอยากให้ อาร์ พี เนี่ยนะครับ มาวางไว้ที่ประที่ประจำตำแหน่ง พี ไอ เลยนะครับ อย่างนี้ก็เรียกว่า drop นะครับ ให้มาให้มาวางไว้ที่ตำแหน่งของ พี ไอ เลยนะครับ ถ้าเราไม่วางตำแหน่ง พี ไอ มันก็จะจะให้มันก็จะมาเรียงเป็นตับเลยอย่างนี้นะครับ โอเคเราก็ ถ้าเราอยากให้มันมาวางเราก็ เช็คตัวนี้นะครับแต่ผมแนะนำว่าอย่าไปเช็คมันเลยครับเพราะบางทีเนี่ยถนนมันเลี้ยวไปเลี้ยวมามันตกกระดาษแล้ว รูปมันก็ไม่สวยนะครับให้มันไปเรียงเป็นตับหน้ากระดานแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ Copy ไปหยอดไว้จำที่ใน Drawing แผ่นต่างๆจะสะดวกกว่า นะครับจะสะดวกกว่า ส่วนอันนี้ก็สัญลักษณ์เส้นผ่าศูนย์กลางขนาดบล็อก ถ้าคูณนะครับให้ใช้เครื่องหมายดาวก็ได้หรือ X ก็ได้นะครับ ก็โอเคพอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ Gen Drawing นะครับตอนนี้เราเซฟสมมุติเสร็จแล้วเราเซฟพอเซฟปุ๊บเนี่ย โปรแกรมจะยังตัวตัวรายการจะยังไม่เขียวนะครับจนกว่าเราจะสั่งสร้าง Drawing นี้ก่อนมันถึงจะเขียวนะครับเราก็ Gen Drawing แล้วเราก็ยืนยันเสร็จ นะครับ คราวนี้จะเปิดดู Drawing ตอนนี้ Drawing พวกนี้นะครับมันจะไปมันสร้างเสร็จแล้วก็จริงนะครับแต่ไม่สามารถเรียกดูได้ นะครับจะเรียกดูได้ต่อเมื่อเราได้สร้างแนวแปลน เป็น Final Drawing แล้วนะครับโปรแกรมก็จะเอา Drawing ของ Reference Point เนี่ยไปบวกนะครับคือไป ไปผสมไป add เข้าไปใน Drawing ให้มันสมบูรณ์เราถึงจะดูได้ นะครับแต่ อย่างอันตัวอย่างอันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ Drawing ที่สร้างมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับเป็นลักษณะนี้ ก็ตรงตามมาตรฐานที่เราอยากได้คราวนี้ไอไอไอภาพพวกนี้นะครับเขียนยากเหมือนกันนะครับเพราะเราจะต้องวัดมุมวัดอะไรเนี่ยนะครับ โอเคต่อไป อันนี้อีกนิดนึง นะครับเอ่อ reference ไอ้มุมมุมอ้างอิงนี้นะครับเราก็จะอันนี้ก็เป็น back side นะครับเส้นเนี้ย บี ที แปลว่า back side อันนี้ foresight เราจะเห็นว่าเส้น back side เนี่ยขนานกับเส้นนี้เลย นะครับเส้น foresight เนี่ยนะครับก็ขนานกับเส้น tangent นี้เลย นะครับก็เป็นไปตามมาตรฐานของ drawing นะครับโปรแกรมก็ทำได้อย่างถูกต้องสวยงาม นะครับส่วนจุดแรกนี้ back side กับ foresight ก็จะเป็นเส้นในแนวเส้นตรงเดียวกัน นะครับ ก็คงมีแค่นี้นะครับง่ายๆในในรายการนี้ง่ายๆนะครับเป็นรายการ วาดวาดภาพ reference point นะครับวาดภาพ reference point ให้ออกสู่ AutoCAD นะครับ ก็คงแค่นี้